ลาบาดเดียววันนี้ต้องดูลาธิกาและปอลูกปินเปลว ปุดข้าวเขียวในท้องวันหามฟ้า พัดดากาอันจื่อข้าวไล่ ในราชกุณีเกียนาปินในเก่า พัดหากเตียวลูเหล่าเขาสู่ดุงอาภัย สุขเสินใจว่าเกิดมีวันนี้แล้ว สุขเบาคายผ่าเสือผู้นอน เสาดำนี่นี่ไกลเกิดปินกวานจัง ลาหุบอาปากกว้างตัวปินน้องใจลาสุดยอดตามไป เดี๋ยวนี้นางมาใหญ่ก้อนต่านหูนาวิเศษ เอาเวท อันว่าเอาเรื่องเจ้าเฟสไว้นี่มี 27 โตไต โตใดยังจักปินกาลกินีนัง ยังจะมาถ่องใจตาเจ้าเตือนใจ ก็แลขอฟรี ลาบาดเดียวเนี่ยหลีกวินและฝูงหมู่สะทู ขอหน้าบุญจักปาผู้และหน้าเจ้าเฮินใจและลังก่อ อย่ามากึดต่อเจ้าเฮินนี้มาแจกอ่านวันดี เตอนี้นางก็อย่ามาอดคันตีและยังไตต้อยปีอาย หล่าหางหายก็ปินกูจอมหลัง กันว่าไตลงเสียงขับลุงและกวังเสตีไหน ใส่ใจเต่าสามคำและก้อยบอก นอกจากนี้ไปแล้ว เดี๋ยวอย่าดีว่าปันหือตึงปอปิดตาและกับหนอมาดา ตึงอันแม่เฒ่าเอ๋ยป้อเฒ่าเอ๋ยตังสองพ่อแม่ จิตใจได้ป้องปาและลูกฮัก ตักอินอ่อยกำกอม ก็ยังว่าปันเสาหมุนมอง ป้อและแม่ตังสองพ่อแม่ กันมีเวกกับกันบ่ว่ากินและตัง บ่ว่าขึ้นเฮินงามในหลังก่อ ก็ยังกึดต่อข่อยจางห้องและไปเนวหามา วันนี้ได้มาพบยาปอปิดตา ตึงอันแก้วมาดาและปินปู มาโปอูกันไว้แตนนี่เฮินใหม่หลังอาทอ ข่อยมาขับสุขเสินยกยอ เดี๋ยวแม่คืออย่าจกเงินไว้และออกมายืนตอน แม่ก็ปันเงินย้อนตึงหือสองหนอนาวอน ยอดปูนปอนนี่แม่ก็ยังดูเงินขึ้นในเกยใจเกยคอและปันหือ วันนี้ข่อยก็มาผองหือหันแล้วก็ปันลาภปอนดี นักกะ 10 แสนปีนี้อย่ามีและการเศร้า อันป้อเฒ่าเอ๋ยแม่เฒ่าเอ๋ยได้ปินเก้าลูกเต้าและเบายาลานตุน ละบาดเดียวอันนี้หื้อปิ้นสุขกับบุญและจำเดินจุคันเจ้า นะกะห้อยโขกเข่าโฮงใจนี่หื้อมันแควนควันนายืน หึงมื่นมาหลายปีและอย่ามีการไข้ กันว่าป้อและแม่ตังสองนี่เปิ้นขาวเสหื้อแถมเติมได้ กันว่าเปิ้นขาวให้นี่หื้ออีกครั้งแถมมี หื้อเมื่อนาจนดกกะเศรษฐี แสนคูณคอยเอ่ยเจ้าเงินมี ก็ในจาตินี้ ละบาดเดียวอันนี้ไผไปตีเฒ่าสองก็หุมไฟตั้งอาตาน หื้อปิ้นมากันยานอีกแถมเหื้อหน้า หื้อมันบุญเกกายิ่งล้ำ เมื่อนาลูกอีอินปันป้อนดอแม่เอ้ยวัน เดียวข่อยก็ได้มาปบหันกันแต่ตี้ในเส้นทางเฮินเขากองกอง อันว่ากว้างหลังงามในเปียงใหม่ อย่ามาขับใส่เจ้าเฮินนี้ ตึงอันเคยห่อได้อยู่อู่แอบไว้ ตึงอันโตน้องอีคำ สองพ่อแม่แปงเฮินหลังดีและนำนี่บ่มีตังลูก เดี๋ยวมาอยู่อู่ปี้น้อง ตึงอันขาคุณเก่าไปโต นะกะขาคุณโก อันว่าขาคุณโพและพร้อมไปเมก็ฮอด มาจอดยังแตนนี่เฮินใหม่หลังทอ ผู้หนึ่งสามคำใจในก้อยขับสุขเสินยกยอ ว่าปันหื้อปิดตาป้อแม่ นะกะเฒ่าแก่ได้นั่งอู่แอบไว้ เปิ้นเบาอ่างกว่าในนอน ปีก้อยเปยวีใหญ่เติมนางเตอขอ แสงได้มาขับอยู่ก่อสามจอยนำเหอป้อฝ่าย ปึด 1 ปีในก้อยว่าหลายหลายและเผยเยอกุนเหงอ นาในสุทธิสื่อเบาซ้อนเป๊ะเหอตึงโต จัดดีก็และบ่หานอายสามคำในจะแบก หมอแจกขอกำกอม ตันต่อขนาดป่าเยทำ มื้อ 1 ปีในก้อยกำตามกำบอกเมื่อไปหน้า การเบาหลังปันจา น้องดียังสดขึ้นผ่อนเศร้า มาปบอ้ายสามจอยปอผิวซ้อมหันหน้าเงา ว่าก็ยังมียาเดียว